ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเค จ่าย supply เลยครับ กระแส standby 0.008 กดเปิดเครื่อง กดเปิดเครื่องครับ กดใหม่อีกครั้งนะครับนี่ครับ กด on ได้นะครับแต่ไม่ติด นี่ครับไฟ19เข้านะครับ แต่ไม่มาที่ขา gate ของเฟสตัวแรกกับเฟสตัวที่2เนี่ยมี19เท่ากันนะครับ008ผมจะกดเปิดเครื่องเลยผมเสียบ USB tester เข้าไปด้วยนี่ครับ กระแสมาเลยครับ 1.4 1.3 USB tester ก็ร้องนะครับ นี่ครับตัวเล็กนิดเดียวเล็กมาก สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊กโตชิบ้าของคุณก้องนะครับ เป็นท่านลูกค้าอยู่อำเภอบ้านนาเดิมเลยนะครับ ด้วยอาการเปิดไม่ติดแต่เป็นโตชิบ้าโมเดลอะไรอาการเปิดไม่ติดเป็นยังไงจะมาดูกันเลย โอเคคุณก้องครับท่านผู้ชมเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เป็นชื่อของคุณก้องนะครับนำมาซ่อม วิธีการดูโมเดลนะครับเราดูโมเดลง่ายๆเลยรุ่นนี้อยู่ด้านหน้าเครื่องเลยนี่ครับ เป็น TOSHIBA Satellite L745 หรือถ้าไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ผมชี้เมื่อกี้ก็ดูด้านล่างเครื่องตรงนี้ครับ นี่ครับเป็น Toyota Satellite นะครับขอโทษนะครับ Satellite L745 จะไปอ่าน Satellite เดี๋ยวเขาด่านะครับอ่านยี่ห้อเขาผิด โอเคเดี๋ยวเราจะเสียบไฟเลยอาการคือเปิดไม่ติดลูกค้าแจ้งมาประมาณนี้นะ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเค จ่าย supply เลยครับ กระแส standby 0.008 กดเปิดเครื่อง กดเปิดเครื่องครับ กดใหม่อีกครั้งนะครับนี่ครับ กด on ได้นะครับแต่ไม่ติด นี่ครับ ผมให้เพื่อนๆดูสถานะหน้าเครื่องก่อนนี่ครับตรงนี้นะครับ กดเปิดเครื่อง โอเค เช็คเบื้องต้นนะครับโอเคผมเอา แบตเตอรี่ออกก่อนเลย นะครับบางทีเพื่อนๆเจออาการนี้เพื่อนๆก็สามารถ test ได้ก่อน เอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับคือบางที เราได้ตัดปัญหาการดูกระแสหรือกินกระแสหรือไฟช็อตแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผม เสียบ supply นี่ครับกระแส standby ของจริงของเขาก็คือ 0.002 กดเปิดเครื่อง นี่ครับ โอเคนะครับ กระแสไม่ขึ้นเลยโอเค เปิดเครื่องไม่ติด เปิดไม่ติดโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าเป็นที่อะไร คุณพี่ก้องครับผม ถอดเมนบอร์ดของคุณพี่ออกมาแล้วนะครับและท่านผู้ชม เบื้องต้นก็เห็นพวกมดอะไรคราบมดอะไรเยอะนะครับ ก็ฝุ่น CPU ซิงค์พัดลมก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้นะครับ และก็ นี่ body ก็ฝุ่นเยอะครับบานพับอะไร ฝุ่นเยอะใช้ได้แล้วครับเยอะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ระบบไฟกันว่าเป็นที่อะไร คุณพี่ก้องครับผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับและท่านผู้ชมผม เพื่อนๆผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยผมดึง แท่งพลาสติกออกด้วยนะครับแผ่นพลาสติก ดึงออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไล่ระบบไฟ ในส่วน body ด้านอื่นผมก็ทำให้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ระบบไฟเมนบอร์ดก่อนนะครับและเป็นเช่นอะไรเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเพื่อนๆนะครับ ครับคุณพี่ก้องครับผมได้ลองไล่วัดไฟแล้วนะครับปัญหาของคุณพี่เครื่องนี้เมนบอร์ดเครื่องนี้นะครับ ปัญหาคือ ไฟ19เข้านะครับ แต่ไม่มาที่ขา gate ของเฟสตัวแรกกับเฟสตัวที่2เนี่ยมี19เท่ากันนะครับ ซึ่งวิ่งไม่ได้วิ่งออกมาที่ ขาฝั่งขาออกของเฟส PQ1 นะครับ ก็เลย วิ่งออกมาที่ขาเฟส PQ1 ก็คือ 0.7 โวลต์นะครับ โวลต์มันตกไปนะครับ จากปกติต้องวิ่งมา 20 โวลต์ทีนี้ ขา gate อันเนี้ยมันต้องน้อยกว่า ขาไฟเข้า 19 นะครับ มันเป็น P channel มันถึงจะให้ข้ามนะครับซึ่งน้อยกว่าก็คือจะเป็น PQ3 นะครับเป็นตัวควบคุม ทีนี้ PQ3 ตัวควบคุม ผมได้ลองไล่อีกทีหนึ่งก็ PQ3 เนี่ยขาที่ 6 ของเขาเนี่ยครับเขาไม่ได้สั่งจ่ายไฟออกมาเพื่อที่ขา gate ของตัว PQ1 นะครับเอาแบบละเอียดทีนี้ ปัญหาก็คือ PQ3 นะครับเสีย เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน PQ3 ตัวนี้นะครับแล้วก็ลองดูกันว่าจะหายไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเลย คุณพี่ก้องและท่านผู้ชมผม เปลี่ยน PQ3 แล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้ ทีนี้ ผมจะเสียบ จ่ายไฟเลยนะครับผมไม่ต้อง ไม่ต้อง recheck นะครับ กระแส standby ของเขาปกตินะครับ 0.008 ผมจะกดเปิดเครื่องเลยผมเสียบ USB tester เข้าไปด้วยนี่ครับ กระแสมาเลยครับ 1.4 1.3 USB tester ก็ร้องนะครับ ปิดงานหรือเปล่าน่าจะขึ้นภาพเดี๋ยวผมจะประกอบเพื่อ test นะครับเดี๋ยวผมวางซิลิโคนให้ใหม่ด้วยแบตเตอรี่ RTC เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ และลอง เปิด test กันว่าขึ้นภาพไหมนะครับเดี๋ยวผมไปวางซิลิโคนก่อนแล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ให้คุณพี่เขานะครับโอเคครับ คุณพี่ก้องและท่านผู้ชมผม วางซิลิโคนให้ใหม่แล้วนะครับแล้วก็ ลองต่อเพื่อ test นะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ 0.08 นะครับ 0.008 นะครับ 0.008 ผมจะกดเปิดเครื่องเลย กระแสมา 1.4 นี่ครับ ภาพมาวับ ภาพมาแล้วนะครับ ก็ฟ้องแบตเตอรี่ RTC ด้วยผมได้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ผมถอดออกค่อยกด F1 เดี๋ยวผมจะประกอบ ทั้งหมดนะครับและตรวจเช็คให้อีกทีว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับไปดูกันเลยครับ คุณพี่ก้องและท่านผู้ชมครับผม ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ supply ตัวเดิม เสียบ supply เข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ กระแส standby ของเขา 0.009 สาเหตุก็เพราะว่าน่าจะแบตเตอรี่เขาเสื่อมนะครับมาแล้วนะครับแบตเตอรี่น่าจะชาร์จได้ด้วย นี่ครับ 0.022 นะครับมีสถานะชาร์จแบตเตอรี่ด้วย แต่ไม่รู้แบตเตอรี่จะเก็บไหมนะครับอันนั้นอีกเรื่องนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสั่งกดเปิดเครื่องเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับ OS เข้าใช้งานได้ไหมอันนี้ผมต้องกด F1 นะครับ เพราะว่า ผมได้ถอดแบตเตอรี่ RTC เปลี่ยน โอเคเลือก Start Windows Normal ผมได้วางซิลิโคนให้ใหม่ด้วย เริ่มเข้า OS นะครับ มาแล้วครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ OS ของเขาเพราะว่าของคุณพี่เป็น ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา โอเคเข้า OS มาแล้วครับ ตัวเสียเป็น PQ3 นะครับ PQ3 นี่ครับตัวเล็กนิดเดียวเล็กมาก โอเคครับนี่เข้า OS แล้วนะครับ ขึ้นสถานะชาร์จแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่มี 0% แบตเตอรี่ไม่น่าจะเก็บไฟนะครับ โอเค นี่ครับเปิดติดขึ้นภาพแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม touchpad ซ้ายขวาคลิกได้ไหมไมค์เว็บแคม DVD ใช้งานได้ไหมนะครับ และในส่วนอื่นๆแล้วผมจะแจ้งคุณพี่ไปนะครับท่านลูกค้าไป ว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมยังไงแล้วผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้หมด ครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับติดต่อสอบถามก่อนได้ครับไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ได้ครับสอบถามกันก่อนได้ครับปรึกษาการเสียเบื้องต้น ประเมินราคาเสียเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ